เอาละครับก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแบ็กโตวันนี้ก็อยู่กับเกมสัประยุทธ์วิญญาจารย์เซิร์ฟเวอร์จีนนั้นทุกคน ก็วันนี้จะมารีวิวกิจกรรมใหม่ที่ เพิ่งจะตามเข้ามาอีกหลังจากตัวละครอย่าง ลิมโมหวานได้ออกจากตู้กาชาไปเนาะตอนนี้ก็ออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ได้มีกิจกรรมเพิ่มเติมตามเข้ามานั่นเองก็จะเป็นกิจกรรมในส่วนตัวนี้เลยนี่เลยนี่เลย ก็เรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมสวนสมุนไพรเนาะ แล้วก็อันตรงกลางถ้าให้ผมเดามันน่าจะเป็นกิจกรรมอันนี้ กิจกรรมที่ มันจะต้องสุ่มไอ้กลมๆอะที่มันมีสีแดงสีรุ้งอะไรพวกนี้ คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้น แต่อีกอันหนึ่งไม่แน่ใจว่ามันคือกิจกรรมอะไรนะ ก็ระยะเวลามันก็จะเปิดค่อยๆทยอยเปิดนะอย่างเช่นตอนนี้มันจะเปิดสวนสมุนไพรอยู่แล้วก็วันต่อไปน่าจะเปิดในส่วนตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมกันก่อนเลยกิจกรรมตรงนี้เลยอย่างแรกเลยจะเป็นกิจกรรมประมาณ6วันเนาะ ก็พยายามมา active ให้ครบเนาะเพื่อที่จะเอาของรางวัลในส่วนตัวนี้นะนี่เลยก็ของรางวัลใหญ่สุดก็คงจะเป็น rune สีรุ้งนี่แหละ เป็น rune ระดับสีรุ้งถือว่าค่อนข้างดีนะมันจะเป็น rune ที่เป็นแบบ รูปเดียวนะคิดว่าน่าจะเป็นแบบวงเดียวมั้ง ถือว่าค่อนข้างดีเพราะว่ามันเป็นสีรุ้งด้วยก็พยายามมาให้ถึงก็แล้วกันนะเพราะว่า rune ส่วนใหญ่อะ หลังจากที่เราเริ่มทยอยใส่แล้วส่วนใหญ่มันจะแบบขาดช่องสองช่องอะไรพวกนี้ไอในส่วนตัวนี้มันจะค่อนข้างที่จะดีเพราะว่ามันเป็นน่าจะเป็นวงเดียวก็คือเราก็แค่ไปอัดตรงที่แบบว่าอันไหนที่ยังไม่เต็มยังไม่เต็มยังไม่เต็ม แล้วก็อัดไปส่วน quest ก็ไม่ได้ยากอะไรมากนะส่วนใหญ่ก็จะมีเป็น quest ล่าวงแหวน ตี ส่งสำรวจแล้วก็ตีอันนี้ ตีสับวิญญาณอะไรพวกนี้ซื้อพลังงาน ส่วนใหญ่จะมีเป็น quest ประมาณนี้ซะส่วนใหญ่นะ ของรางวัลก็มีตั้งแต่พลังงานแล้วก็เป็นที่เลือก skin ของหลงหลง อ๋อไม่ใช่ที่เลือก skin ของพวกตัวละคร SSR มีหมดเลยมีหมดเลยนี่เห็นปะ มีหมดเลยแล้วก็เป็นที่อัพที่ใส่แหวนพิเศษแล้วก็เศษ ตัวละคร10เศษตัวกาชา5ใบ รุ่นสีแดงแล้วก็เป็นที่ใส่วงแหวนเพิ่มเติมเนาะมีให้เลือกแบบ SSR บวกด้วยแล้วก็เป็น เศษ20เศษ แล้วก็กล่องไส้กรอกแล้วก็ตัวกาชา5ใบแล้วก็เป็น ไส้กรอกลุงที่มันเป็นที่เปิดพิเศษเนาะ ที่เหลือก็จะเป็นรูละในส่วนนี้แล้วก็ที่อัพค่าความสัมพันธ์แล้วก็900ก็จะได้เป็น ที่เลือก skin ระดับ5ดาวของตัวละคร SSR บวก รวมไปถึงตัวละคร SSR ทั่วๆไปด้วย ประมาณนี้ ก็พยายาม active ทำทุกๆอย่างนะผมเองก็แลกไป พลังงานนี่เดี๋ยวคอยรับแล้วกัน ประมาณนี้แล้วก็หลังจาก กิจกรรมนั้นมันก็จะมีกิจกรรมอันนี้ด้วยนี่จะเป็นกิจกรรมสุ่ม ตู้ skin ของหุ้ยห่าวกับทางวูถงนั่นเองนะ ในส่วนตัวนี้ ก็เรียกได้ว่าใครที่อยากจะจัด skin ดำของทั้งสองตัวละครก็สามารถจับได้ในกิจกรรมนี้เลย ของรางวัลก็จะมีเป็นอันนี้นี่ เป็นอันนี้ของสายว่องไวเนาะเป็นคล้ายๆกับไออาวุธวิญญาณนั่นแหละ เป็นของสายว่องไวในส่วนตัวนี้เนาะแล้วมันเราเหมือนกับว่าถ้าเกิดมันอัปเกรดมันจะน่าจะกลายเป็นอันนี้ปะ อันนี้มันเป็นตอนอันยังไม่มีดาวเนาะถ้าเกิดว่าอัพอันที่เป็นมีดาวน่าจะเป็นอันนี้ปะ เนาะ อ๋อนี่อีกอันหนึ่ง แล้วก็อันนี้เป็นสมุดในที่นี้น่าจะเป็นที่อัพของอันนี้ปะที่อัพของ อารินเมื่อวานมั้ง ถ้าผมเดานะ น่าใช่ที่ทำแปลงสมุนไพรมั้งนะ แล้วก็ต่อมาจะเป็นวงแหวนพิเศษนะนี่จะเป็นวงแหวนของถังซานนะอันนี้ นี่เป็นแหวนของถังซาน อันนี้เป็นแหวนของไอหยินเนาะ โอเคแหวนไอหยิน อันนี้แหวนของใครอ่ะอ๋อจุจุชิงปะ อ๋อไม่ใช่อันนี้แหวนของทางวูถงโอเค แล้วก็อันนี้จะเป็นของเสี่ยวไปเป็นลูกฉลามของเสี่ยวไปแน่นอน แล้วก็อันสุดท้ายจะเป็นแหวนของใครเนี่ย แหวนของหุ้ยห่าวโอเคหรือว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่อยากจะเลือกแหวนพิเศษของหุ้ยห่าวก็สามารถเลือกไปเป็นแหวนอันนี้ได้นี่เป็นแหวนคู่ได้นี่ถือว่าค่อนข้างที่จะโอเคอยู่ สำหรับใครที่สุ่มมานะ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นกระดูกแล้วก็เป็น skin ละนี่ skin ก็จะมีให้เลือก ของหุ้ยห่าวนี่ skin สวยอยู่ skin นี้สวยอยู่นะแล้วก็ skin ของถังอูถงใครที่แบบว่าอยากจะเล่นเป็น main ถังอูถงอยู่ละ สามารถจัดได้เลย skin นี้หรือใครที่แบบว่าจะรอ skin ที่มันเหมือนในอนิเมะก็ skin นี้เลย ที่เหลือก็เป็นพวกอาวุธวิญญาณเนาะตัวกาชาแล้วก็เป็นเทียบต่างๆไม่มีอะไรเป็นพิเศษละ ประมาณนี้แล้วก็หลังจากที่เรา ทำ quest ในส่วนตัวนี้เนาะมันจะให้เป็นพวกเหรียญในส่วนตัวนี้มาใช่ปะเหรียญในส่วนตัวนี้มันทำอะไรได้นะเดี๋ยวค่อยไปดูกันก็เริ่มจากอันนี้ก่อนเลยอันนี้จะเป็นกิจกรรมเติมเงินเนาะถ้าเกิดว่าเราเติมครบทั้งหมด98หยวนเนาะเราจะสามารถซื้อ1เพชร ก็สามารถรับกระดูกในส่วนตัวนี้ได้เนาะคิดว่ามันน่าจะให้เลือกนะ1อัน ว่าจะเอาอะไร หรือถ้าเกิดว่าคุณเติมทั้งหมด498หยวน ก็จะได้ที่เลือกกระดูกอกฟิวชั่น ของเสี่ยวไปอะ โอเคไม่ใช่กระดูกอกฟิวชั่นดิ ไม่ใช่ดิมันเป็นสีรุ้งเนาะ อ๋อไม่มันเป็นอกธรรมดานี่หว่า มันเป็นอกธรรมดาถ้าเกิดว่าเติมนะจะซื้อในราคา37เพชรเองก็ถือว่าคุ้มอยู่นะ แล้วก็นี่เป็นอันดับนะถ้าเกิดว่าคุณอันดับอยู่สูงๆก็คือจะได้เป็นกรอบในส่วนตัวนี้เพชร8,888แล้วก็ได้ของจิปาถะอื่นๆตามมาด้วยเนาะ โอเค โอเคเดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องที่เราได้เหรียญกลมๆในส่วนตัวนี้มาเนาะเหรียญกลมๆในส่วนนี้หลังจากที่เราได้มานะเราก็ไปที่ตรงอันนี้เลย ที่สุ่ม
今天。
อันนี้มันจะมีตู้สำหรับสุ่มโดยเฉพาะเลยก็จะเป็นตู้อย่างนี้ ของรางวัลภายในนี้จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันของรางวัลใหญ่สุดจะเป็นที่ ตั๋วสุ่มรูนอันนี้รูนของถังซานสองเทพนั่นเองหรือ จะ เลือกเป็นอันนี้ก็ได้นี่จะเป็นรูนระดับสีรุ้งของถังซานสองเทพนั่นเองนะในส่วนตัวนี้แล้วก็มีเงินมีไส้กรอกมีฉายาสีรุ้งแล้วก็อันนี้เป็นอะไร อ๋ออันนี้เป็นที่อัพของถังซานสองเทพนั่นเองนะ ที่เหลือก็จะเป็นทรัพยากรต่างๆนะไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษต่อมาถ้าเป็นหน้า2นะหน้า2ได้เป็นก้อนหินเนาะแล้วก็ได้เป็นที่อัพเป็นส่วนนี้ มีฉายาแล้วก็อันนี้เป็นอะไร รูนโอ้อันนี้สีม่วงเองไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ ประมาณนี้ ของในส่วนตัวนี้เนาะถ้าเกิดว่าในกรณีของคนที่ เอามาสุ่มเนาะของรางวัลนี้น่าจะมีแค่อันนี้แหละที่มันดูดีอยู่ แล้วก็มันจะแจกมาทั้งหมด2อย่างนะ มันจะแจกไปเหลือๆอันนั้นแล้วก็มันยังมีอีกอันหนึ่งก็คือเป็นอันนี้ นี่มันจะเหรียญกลมๆในส่วนนี้เหรียญกลมๆในส่วนนี้เราก็สามารถมาเลือกแลกได้เลยว่าเราจะแลกเป็นที่สุ่ม skin หรือว่าจะเป็นที่สุ่มไอ้กงล้อนั่นหรือว่าจะแลกเป็นตั๋วกาชาหรือจะแลกไปเป็นตั๋ว สุ่ม2เทพเผื่อ2เทพจะมาเนาะก็สามารถเลือกได้หรือว่าจะสุ่มเป็นรูน ก็สามารถเลือกได้เช่นกันนะในส่วนตัวนี้ ก็ ผมเองก็คิดว่าเดี๋ยวเลือกเป็นอันนี้ก็แล้วกันนะ เลือกเป็น skin แล้วกัน เลือกเป็น skin แล้วกันขำๆโอเคกิจกรรมมันยังอยู่อีกหลายวันนะก็เดี๋ยวมาทำการสุ่มให้ดูสักหน่อยเลยก็แล้วกันนะ ว่า skin มันเกลือไม่เกลือยังไงอะไรยังไงเนาะ รับมาก่อน โอเคไปดุย มีอยู่ประมาณ15อันพอดีก็ได้ประมาณสัก15โล ก็ จริงๆของที่อยากได้นะเอาจริงๆอยากได้แหวนพิเศษหน่อย <laughs> เอาจริงๆอยากได้แหวนพิเศษอ่ะแค่นั้นแหละอันอื่นนี่เฉยๆนะหรือไม่ก็ตั๋วกาชามันก็ได้ช่วงนี้เราจะทำการดองตั๋วกาชาอยู่แต่ skin ก็มีเยอะนะมันมีต้อง8อันเลยถ้าได้ skin มาก็แอบคุ้มอยู่เหมือนกันนะ ก็โอเคไปลุยเลยในส่วนตรงนี้ ทำปั๊บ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 โอเคเกลือ <laughs> ลุยต่อลุยต่อปั๊บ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 โอเคเกลือ แล้วก็หมด โอเคอย่างน้อยก็ถือว่าคุ้มอยู่มั้งได้ตั๋วกาชามาต้อง3ใบ <laughs> ได้แค่3ใบนะแล้วก็ระยะเวลาโต้ก็เหลืออีกประมาณ1วันกับอีก21ชั่วโมงเนาะ ก็ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะได้ skin ของหุ้ยห่าวกับทางมูถงก็เอามา ในกิจกรรมนี้ได้อยู่นะ แล้วก็มันมีขายด้วยนะเนี่ย มันมีขายเป็นแบบอันนี้ด้วย เนี่ยแบบที่ใช้เพชรซื้อนะก็ตกอยู่ที่ประมาณ 2,300 เนาะสามารถซื้อได้ทั้งหมด30ใบแต่ผมอาจจะไม่ซื้อนะเพราะว่ามันเปลืองไปหน่อย ช่วงนี้แบบว่าดองเพชรก่อน เผื่อตัวใหม่มันก็ใกล้จะมาละ เราแบบว่าเป็นไอดีที่แบบว่าเริ่มใหม่จะมาใช้มั่วๆซั่วๆไม่ได้นะ ก็โอเคก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ผมเองก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้ก็แล้วกันเนาะใครที่มีความคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันไว้ที่ด้านล่างคลิปด้วยนะครับสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนคลิปด้วยนะครับไปแล้วครับบ๊ายบายเจ้านี่ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ